ขอความนอบน้อมจงมีแด่คุณของพระรัตนตรัย ขอโอกาส แก่ น้องๆสามเณรทุกรูปทุกองค์และขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่าน ปีนี้เป็นปีที่อาตมาภาพถือว่า โดยส่วนตัวเป็นปีมหามงคล เพราะว่าอาตมาภาพได้มีเหตุ ให้พบกับบุคคลสำคัญของโลก ถึงสองคนด้วยกัน คนหนึ่งคือท่านอาจารย์โกเอนกา เป็นวิปัสสนาจารย์ทั้งที่ยังครองฆราวาสวิสัย คือเป็นคฤหัสถ์เหมือนพวกเรา แต่ว่าทุกวันนี้ท่านกลายเป็นวิปัสสนาจารย์คือผู้สอนวิปัสสนากรรมฐานที่มีชื่อเสียง กว้างไกลไปทั่วโลก สาขาหรือสำนักของท่านนั้นมีกระจายทั่วโลก หลายร้อยสาขาอาตมาภาพโชคดีได้รับอาราธนาจากท่าน ให้ไปเยี่ยมเยียนพบปะหารือกับท่านถึงที่มุมไบ ประเทศอินเดียบุคคลสำคัญระดับนี้นั้น ไม่ใช่ใครต่อใครก็ไปพบท่านได้ง่ายๆและโดยที่ไม่คาดฝันอาตมาก็ได้รับเกียรตินั้น ทำให้ได้ไปพบปะกับท่าน หลังจากที่ได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ทางตำรับตำรา ทางซีดีธรรมบรรยายของท่านมาเป็นเวลานาน เมื่อได้ไปพบตัวตนจริงๆของท่านก็รู้สึกปลาบปลื้มปีติมาก บุคคลซึ่งมีอายุกว่า90ปีแต่ ทำไมผิวพรรณวรรณะยังคงผุดผ่อง ดวงตายังคงทอประกาย สุขสว่างดังดาวประกายพฤกษ์ ยิ่งกว่านั้นสติปัญญานั้น ยิ่งเข้าสู่วัยชราภาพ กลับยิ่งมีความแหลมคมและก็ลุ่มลึก จากชีวประวัติของท่านเล่ากันว่าท่านเป็นนักธุรกิจ เมื่อท่านทำธุรกิจมีเงินมีทองมากมาย มีกินมีใช้เหลือเฟือ ปรากฏว่าวันหนึ่งท่านมีโรคแถมมาด้วยกล่าวคือเป็นโรคปวดหัวอาจจะเป็นโรคไมเกรนก็ว่าได้ แล้วด้วยโรคนี้ ทำให้ท่านไม่มีความสุขในชีวิตเลยท่านเดินทางไปรักษามาทั่วโลกแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาซึ่งลือกันว่ามีหมอที่ดีที่สุด ก็ช่วยท่านไม่ได้ วันหนึ่งท่านได้ยินข่าวว่าที่ประเทศพม่า มีวิปัสสนาจารย์ชั้นยอดอยู่ที่นั่น ใครก็ตามเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าได้ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับวิปัสสนาจารย์คนนี้ ก็จะหาย ท่านเดินทางไปที่นั่นแล้วแสดงความจำนงขอเรียนวิปัสสนา อาจารย์ถามว่า ทำไมคุณอยากเรียนวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็บอกว่า ท่านอาจารย์ครับผมเครียด ผมปวดหัว รักษาด้วยหมอเทวดาก็ไม่หาย มีคนแนะนำผมว่าถ้ามาเรียนวิปัสสนากับท่านอาจารย์จะต้องหายแน่ อาจารย์บอกว่าเธอเข้าใจผิดแล้ว วิปัสสนาไม่ได้มีไว้แก้โรคปวดหัว ปวดหัวต้องไปหาหมอ ท่านผิดหวังมาก ท่านกลับมาถามตัวเองว่า เอ๊ะ เราเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า โอกาสต่อมาเมื่อท่านทบทวนเสร็จแล้วท่านไปหาอาจารย์ใหม่ อาจารย์ถามทำไมมาเรียนวิปัสสนาผมอยากดับทุกข์ครับด้วยการตั้งจุดประสงค์ที่ถูกต้อง อาจารย์จึงสอนการเจริญวิปัสสนาให้กับท่าน และในที่สุดปรากฏว่าท่านหายจากโรคเครียดอย่างสิ้นเชิง พอหายเห็นความอัศจรรย์ของวิปัสสนากรรมฐานตั้งปณิธานว่าชีวิตที่เหลือ จะใช้ในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกวันนี้ท่านมีศิษยานุศิษย์กระจายไปทั่วโลก สำนักวิปัสสนากรรมฐานของท่านนั้นในเวทีโลกถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง เป็นไปได้ยังไงจากคนที่มีความทุกข์แทบล้มระดาตาย วันหนึ่งกลายเป็นมหาอำนาจแห่งความสุข แล้วเดินสายบรรยายธรรมไปทั่วโลก แผ่กระจายเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข ให้กับคนทั่วทั้งโลก นี่คือปาฏิหาริย์ของความทุกข์ ตอนที่ท่านไม่มีทุกข์ท่านไม่เคยคิดถึงพระธรรม แต่เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาในชีวิตของท่าน ท่านกลับคิดถึงพระธรรม และพอท่านคิดถึงพระธรรมท่านไปแสวงหาธรรมจนค้นพบ ธรรมนั้นเองทำให้ท่านได้ค้นพบความสุขอันประเสริฐ ฉะนั้น บ่อยครั้งเราจะได้เห็นใครหลายคน เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพราะว่าทุกข์หนักหนาสาหัสแทบล้มระดาตาย ความทุกข์ มาปลุกให้เราตื่น พระพุทธองค์จึงบอกว่าความทุกข์นั้นเป็นความจริงอันประเสริฐเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาถ้าเรามีปัญญาเราจะค้นพบความสุข ก็เหมือนดอกบัวที่เกิดจากตมและน้ำ ไม่มีตม ก็ไม่มีบัวฉันใดไม่มีทุกข์เราก็ไม่อาจค้นพบความสุข ที่ประเสริฐเลิศล้ำฉะนั้นเหมือนกันฉะนั้นหากเราท่านทั้งหลายอยากมีความสุข จากบทเรียนของท่านอาจารย์โกเอนก้านั้นเราสรุปได้อย่างหนึ่งว่าเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมา จงอย่ากลัวความทุกข์ เพราะบางครั้งความทุกข์เกิดขึ้นมา พร้อมกับปรีชาญาณของการเห็นธรรม สุขกับทุกข์มันเป็นดั่งหน้ามือและหลังมือ ขึ้นอยู่กับว่าอะไรจะหงายขึ้นมาก่อน บางครั้งสุขมาก่อน อย่าประมาท ทุกข์อาจจะซ่อนอยู่ข้างหลัง บางครั้งทุกข์มาก่อน อย่าเพิ่งท้อ ถัดไปสุขอาจจะรออยู่ตรงนั้น ชีวิตของเราจะต้องพบทั้งสุขและทุกข์ ดังนั้นเมื่อยามมีสุขอย่าประมาท เมื่อยามมีทุกข์อย่าท้อ เพราะบางทีทุกข์สุดท้ายที่ปลายทาง อาจคลี่คลายตัวเองกลายเป็นความสุข เหมือนท่านอาจารย์โกเอนกา จากชีวประวัติของท่านอาจารย์โกเอนกาบอกพวกเราว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกความทุกข์ท่วมทับ เมื่อนั้นอย่าสรุปว่าชีวิตพบทางตัน เพราะบางทีนั่นไม่ใช่ทางตัน แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของความรุ่งโรจน์โชตนาของชีวิตก็เป็นได้ ถ้าเรามองความทุกข์ด้วยโลกทัศน์เชิงบวกอย่างนี้ ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่ความทุกข์คือสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำก็ว่าได้ นี่คือเรื่องราวจากบุคคลของโลกคนที่หนึ่งที่อาตมาภาพได้ไปพบ บุคคลของโลกคนที่สองที่อาตมาภาพได้ไปพบในรอบปีนี้ และก็เพิ่งไปพบมาเมื่อเดือนนี้เอง วันที่ 15-16 ก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งพระองค์ท่านไม่ได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แต่จากการสำรวจของนิตยสารชั้นนำอย่างนิตยสารไทม์ของสหรัฐอเมริกานั้น สำรวจกี่ครั้งกี่ครั้งพระองค์ท่านก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหมายเลขหนึ่งของโลก และเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งของโลกชนิดที่ว่าใครก็ล้มแชมป์ท่านไม่ลง ไม่น่าเชื่อ บุคคลที่ทรงอิทธิพลระดับโลกผู้นี้คือพระในพระพุทธศาสนานั่นเอง ท่านก็คือองค์ดาไลลามะ ประมุขทั้งทางอาณาจักรและศาสนจักรของประเทศทิเบต นอกจากอาตมาภาพจะได้ไปเฝ้าพระองค์ท่านแล้ว ลูกศิษย์อีก2คน คือน้องแพนเค้กและน้องฟิล์มก็ได้ติดตามไปฟังพระธรรมเทศนาของท่านด้วย เชื่อเหลือเกินว่าน้องทั้งสองก็คงจะได้อะไรดีๆ ไม่น้อยไปกว่าที่อาตมาได้รับมาเหมือนกัน องค์ดาไลลามะนั้นฝรั่งเคารพยกย่องนับถือพระองค์ท่านมาก เมื่อเราเห็นพระองค์ท่านสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะเห็นพร้อมๆกับการมาถึงของพระองค์ท่านก็คือ รัศมีแห่งความสุข ฝรั่งเรียกว่าพระองค์เป็นบุคคลที่มีความสุขหมายเลขหนึ่งของโลก เป็นไปได้ยังไง ถูกโหวตให้เป็นบุคคลที่มีความสุขหมายเลขหนึ่งของโลก อะไรล่ะทำให้พระองค์ท่านกลายเป็นบุคคลที่มีความสุข ทั้งทั้งที่พระองค์ต้องลี้ภัยออกจากประเทศของตัวเองเมื่อพระชนเพียง16พรรษา พลัดที่นาคาที่อยู่มาลี้ภัยอยู่ที่ธรรมศาลาของประเทศอินเดีย ประหลาดไหม กลายเป็นผู้นำที่ไม่มีบัลลังก์ให้นั่ง แต่ หลังจากนั้นพระองค์กลับกลายเป็น บุคคลที่ทรงอิทธิพลของโลกและทั้งๆที่ไม่มีบ้านอยู่นะไม่มีประเทศให้อยู่ไม่มีแผ่นดินให้อยู่แต่ไปที่ไหนพระองค์กลับหว่านโปรยเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขไปทั่วเลย พวกเรานะ บ้านก็มีอยู่ เงินก็มีใช้ แต่ไม่ค่อยมีความสุขที่จะแบ่งให้ใคร คำถามคือพระองค์ ทั้งที่ประสบกับชะตากรรมที่ ลำบากยากแค้นถึงเพียงนั้นแล้วกลายเป็นบุคคลที่มีความสุขได้ยังไง คำตอบก็คือ พระองค์ท่านเป็นคนมองโลกเชิงบวก พระองค์ท่านบอกว่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายตัวเองไปเสียก่อนก็เพราะข้าพเจ้ามองโลกเชิงบวก พระองค์เล่าว่า หากข้าพเจ้า หากประเทศของข้าพเจ้าไม่ถูกรุกราน อันเป็นเหตุการณ์สำคัญที่บีบคั้นให้ข้าพเจ้าต้องลี้ภัยออกมา ข้าพเจ้าก็คงเป็นเพียงพระรูปหนึ่ง อยู่ในประเทศเล็กๆหลังคาโลกอยู่ในประเทศเล็กๆบนหลังคาโลก อาจจะทำประโยชน์ได้บ้าง แต่ก็คงนิดหน่อยกับประชากรไม่กี่สิบล้านคน แต่หลังจาก ประเทศของข้าพเจ้าถูกรุกราน ข้าพเจ้าต้องลี้ภัยออกมา และไม่น่าเชื่อ พอลี้ภัยออกมาแล้วข้าพเจ้ากลับค้นพบสิ่งที่ดีที่สุดคือหลุดจากการเป็นพลเมืองของทิเบตกลายเป็นพลเมืองของโลก และจากนั้นได้เดินทางไปทั่วโลกเลยเปิดหูเปิดตาพบปะบุคคลสำคัญทั่วโลก ไม่เท่านั้นยังได้รับรางวัลโนเบลซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศอันดับหนึ่งของโลก ใครได้รางวัลนี้จะกลายเป็นบุคคลสำคัญของโลกทันที เห็นไหม จากนั้นมีคนไปถามท่านว่าพระองค์ถูกรังแกขนาดนี้พระองค์ไม่โกรธหรือ พระองค์บอกว่าฉันจะโกรธได้ไงฉันต้องขอบคุณศัตรูของฉัน ทำไมล่ะพระพุทธเจ้าค่ะพระองค์บอกว่าในการฝึกความอดทนศัตรูเป็นสิ่งจำเป็น ประหลาดไหมพวกเราถ้ามีศัตรูอยู่คนหนึ่งเนี่ยทุกข์ไหม ทุกข์หลับตาเห็นก็ทุกข์ แต่พระองค์ท่านนะเห็นศัตรูท่านบอกว่าต้องขอบใจเขาทำไมมีศัตรูอยู่เนี่ย เวลาเขากระทำรุนแรงต่อเราเขาบีบคั้นเรา ทำให้เรารู้ว่าเรายังฝึกมาไม่ดีพอ มีคนไปถามว่าพระองค์ ลี้ภัยออกมาอย่างนี้พระองค์รู้สึก กลัวอะไรไหม ท่านบอกว่าที่อาตมากลัวไม่ใช่กลัวเสียบัลลังก์ไม่ใช่กลัวเสียอำนาจอาตมากลัวว่าจะเผลอเกลียดศัตรูเข้าสักวันหนึ่ง ดูสิ ท่านบอกว่าความสูญเสียที่น่ากลัวที่สุดก็คือสูญเสียความรักในใจตัวเอง ถ้าเราสูญเสียความรักในหัวใจของเรากลายเป็น ในหัวใจเต็มไปด้วยความเกลียด นั่นคือสุดยอดของความสูญเสีย ฉะนั้นแม้แต่ศัตรูพระองค์ท่านก็มองว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะเพราะศัตรูคือครูของเราฝึกเราให้เราเก่งขึ้นให้เราแกร่งขึ้นให้เราอดได้ทนได้มากขึ้น เห็นไหมการมองโลกในแง่ดีอย่างนี้ทำให้พระองค์ไม่กลัวความทุกข์ยากไม่กลัวความลำบาก ศัตรูมาก็เปลี่ยนเป็นปัญญาในการฝึกตน และอีกเรื่องหนึ่งซึ่งได้รับฟัง ต่อ พระพักตร์ของพระองค์ท่าน ท่านเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งทุกคนที่ไปฟังธรรมวันนั้นประทับใจมาก ท่านเล่าถึงวิธีแก้ปัญหาในชีวิต ท่านบอกว่าถ้าหากมีปัญหาขึ้นมาในชีวิต อย่าเพิ่งท้อง่ายๆ อย่าเพิ่งยอมจำนนง่ายๆ ท่านยกตัวอย่างว่า มีเด็กคนหนึ่ง ทุกวัน เขาต้องเผชิญหมาดุ ระหว่างเดินทางออกจากบ้านไปปากซอย เขาต้องเจอหมาดุทุกวัน ในเบื้องต้นเด็กคนนี้ยังไม่มีปัญญา พอรู้ว่าจะต้องเจอหมาดุก็ถือไม้ไว้ พอเจอหมาปุ๊บ พอหมาแง่งมาเขาก็ชูไม้งั่งไป ต่างฝ่ายต่างคุมเชิงกัน แง่งมาเราก็งั่งไปแง่งไปงั่งมา ไปไปมามาจะไปเพิ่มจำนวนหมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> หมาตัวเดียวก็มากพอแล้ว <laughs> นะ ท่านก็รู้สึกว่าเจ้าเด็กคนนี้มันไม่ฉลาดนะ ต่อมาเด็กคนนี้ หลังจากที่เผชิญหมากันมาได้สักครึ่งปีแล้วแง่งไปแง่งมาอย่างเงี้ย จนกระทั่งหมามันกระยิมมันลำพองใจว่ามันจะเพิ่มพลเมืองหมาในร่างคนอีกตัวหนึ่งนะ วันหนึ่งเด็กคนนี้ ไปได้ขนมปังมาก้อนหนึ่ง ก่อนจะออกไปโรงเรียน พกขนมปังมาด้วย พอเดินไปปากซอย หมาดุตัวนั้นก็ตั้งท่าแง่งใส่ เด็กตกใจขนมปังหลุดมือพวกเลย พอขนมปังหลุดมือหมาวิ่งไปงับขนมปัง ลืมเป้าหมายคือเด็ก เด็กฉวยโอกาสตอนนั้นวิ่งตื้อหนีไปเลย คิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะทำไมหมาไม่ตาม ปิ้งขึ้นมา ที่หมาไม่ตามเพราะอะไร หมาเห็นขนมปัง เกิดปัญญาขึ้นมาแล้วว่าอ๋อมันชอบขนม มันชอบขนม วันรุ่งขึ้น ทีนี้พกมา 2-3 ก้อน พอเดินมาถึงปากซอย หมาก็ตั้งท่ารอขย่ำอีกนะ พอหมากำลังตั้งท่ารอขย่ำ เด็กคนนี้บอกโยนขนมปังให้หมา หมาวิ่งไปหาขนมปัง พอก้อนแรกใกล้จะหมดโยนก้อนที่สอง ก้อนที่สองใกล้จะหมดโยนก้อนที่สาม จากนั้นหมาไม่มีอารมณ์กัดใครแล้ว หมดอารมณ์กินขนมอร่อยกว่า เด็กคนนี้เริ่มเรียนรู้มากขึ้น วันต่อมา มีขนมปังแสนอร่อยอยู่ในมือ พอเดินมาถึงจุดอันตรายหมาตัวนั้นตั้งท่าอยู่ที่เดิม เด็กฉลาดขึ้น เอาขนมปังวางบนมือ ยื่นออกไปต่อหน้าหมา หมาเดินกระดิกหางเข้ามา ยังไม่ให้ขนมปังยังไม่โยนนะ หมาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาหดมือเข้ามาหดมือเข้ามาหมาก็ตามเข้ามาตามเข้ามาตามเข้ามา ในที่สุดเด็กนั่งลง หมามาเลียขนมปังจากมือ ขณะที่หมากำลังกัดขนมปังจากมือ มืออีกข้างหนึ่งของเด็กลูบหัวหมา นะ ปฏิบัติการสันติวิธีเกิดขึ้นแล้วนะ หมากินขนมคามือ แล้วก็กระดิกหางตอบรับไมตรี วันต่อมาเด็กเดินมาแล้วก็นั่งลงปากซอย เอาขนมใส่มือ หมาก็กิน และทีนี้หมาไม่ยืนกินแล้ว หมานอนกิน เอาคางไก่ลงที่ตักเด็ก แล้วมันก็นอนลงตรงนั้นแล้วเด็กก็ลูบหัวหมาลูบหางหมา อาทิตย์ต่อมาไม่มีขนมปังอยู่ในมือ เด็กเดินไปโรงเรียนหมาวิ่งตามต้อยต้อยต้อยพี่ไปไหนผมไปด้วย กลายเป็นพวกเดียวกัน องค์ดาไลลามะสรุปว่า ทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นมาในชีวิต ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง ก็เหมือนเด็กคนนั้นที่ถือไม้ไว้ในมือแล้วรบกับหมา แรงมาแรงไปแรงไปแรงมาอะไรจะเกิดขึ้น ความหายนะเกิดขึ้นมหาตมะคานธีจึงพูดว่าตาต่อตาก็ตาบอดฟันต่อฟันก็ฟันหัก ใช่ไหม ความรุนแรงจะไม่ช่วยอะไร แต่ถ้าเราใช้วิธีที่สอง มีปัญหากับใครก็ใช้ผลประโยชน์เข้าล่อ มันเรื่องมากกับเรานักใช่ไหมเอาเงินไปฟาดหัวมัน เอาผลประโยชน์ไปฟาดหัวมัน ใครแข็งกับเรานักหนาเนี่ย ไม่ยอมอ่อนไม่ยอมรามือให้เราเลยเนี่ย ทำการบ้านดูเขาชอบอะไรเอาสิ่งนั้นไปบำเรอเขา อาจจะแก้ปัญหาได้อาจจะยุติได้แต่จริงใจไหม พอผลประโยชน์หมด เขารักเราไหม เขาไม่ได้รัก เขาคบเราเพราะว่ามันผลประโยชน์ต่างตอบแทนมันไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่มันคือการสร้างปัญหาใหม่ แต่ถ้าใช้วิธีที่สาม ถ้ามีปัญหาเดินเข้าไปหา ใช้เมตตาและไมตรีพร้อมๆกับปัญญา ค่อยๆนั่งพูด ค่อยๆนั่งคุยค่อยๆเจรจาปราศัย น้ำคือเมตตานั้นเป็นน้ำที่ สดชื่นรื่นเย็นที่สุด รดแล้วไม่เปียกกายแต่ชุ่มไปถึงหัวใจ แม้กระทั่งสิงสารสัตว์ยังรับรู้ได้ถึง อานุภาพของเมตตา ฉะนั้นทุกครั้งที่เรามีปัญหาท่านจึงสรุปว่าจงใช้วิธีที่สาม เมตตาไมตรีปัญญา จะเยียวยาปัญหาทุกอย่างในโลกนี้ได้ เราท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูสิ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาเราเผชิญปัญหาอย่างไร เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาในชีวิตอาตมาอยากจะขอชี้แนะว่า จงจำไว้ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาในชีวิต ทางออกมีไม่น้อยกว่า3ทางเสมอ ต่อหนึ่งปัญหา จำไว้เลย อย่าสรุปว่า เกิดปัญหาขึ้นมาฉันแก้ไม่ได้ดังนั้น ตาย จะรีบตายไปไหน ตายปุ๊บไม่ใช่เกิดเป็นคนง่ายๆนะรู้ไหม ในโควต้ามาเกิดเป็นคนเนี่ยรู้ไหมว่ามันยากขนาดไหน ยิ่งสมัยนี้มีคุมกำเนิดด้วยนะ ยากมาก เราได้อัตภาพมาเกิดเป็นคนเนี่ยรู้ไหมเราบ่มบำเพ็ญบารมีมาแสนล้านชาติภพ จู่ๆมาฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่อดทนต่อปัญหาพอฆ่าตัวตายปุ๊บเท่ากับเราปฏิเสธความเป็นคนจิตนี้จะต้องดำดิ่งไปสู่วิวัฒนาการขั้นต้นของสิ่งมีชีวิตกลับไปเกิดเป็นสัตว์เซลล์เดียวใหม่เลย ไปเป็นโปรโตซัวอะมีบา เป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วจะต้องนับใหม่ทั้งหมดเริ่มวิวัฒนาการมา อาจจะเป็นแมลงสาบสักล้านชาติ เฉพาะแมลงสาบอย่างเดียวนะล้านชาติเลยนะ จากนั้นปุ๊บสูงขึ้นมาหน่อยไปเกิดเป็นเต่า ไม่ต้องทำอะไรนะคนก็ จะด่าคนคนก็บอกเต่านะ หัวโบราณเต่าล้านปีเสียภาพลักษณ์เต่ามาจนทุกวันนี้นะ ใช่ไหมจากนั้นอาจจะไปเกิดเป็นไดโนเสาร์อีกสักล้านชาติ ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาเอาละ ใกล้ชาติสุดท้ายเรามาเกิดเป็นหมาวัดอยู่ไร่เชิญตะวันนะ ใกล้ขึ้นมาแล้วนะรู้จักทำวัดสวดมนต์แล้วนะ คิดดูสิ แล้วกว่าจะมาเกิดเป็นคนแล้วได้มาสวดมนต์ข้ามปีที่ไร่เชิญตะวันนะ มันง่ายไหม มันไม่ได้ง่ายนะจะบอกให้รู้ไว้เลยไม่ง่ายฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาเป็นคนแล้วเรามีปัญหาชีวิตอย่าสรุปว่าเมื่อแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้ชีวิตถึงทางตันและมันจบแล้ว มันอาจจะไม่ถึงทางตันและมันอาจจะยังไม่จบ ถ้าเรา บอกตัวเองว่าหนึ่งปัญหาทางออกมีไม่น้อยกว่า3ทาง ให้กำลังใจตัวเองไว้อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นมาในชีวิตอย่าจนมุมง่ายๆอย่ายอมง่ายๆอย่าแพ้ง่ายๆอย่าท้อง่ายๆอย่าถอยง่ายๆ ถ้าวางทัศนคติเอาไว้อย่างนี้ ปัญหาบรรดามีจะทำร้ายเราไม่ได้เลย ชีวิตขององค์ดาไลลามะซึ่งถือปรัชญาเช่นนี้คือตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่า ทุกข์หนักหนาสาหัสแค่ไหน ถ้าเราไม่ชิงทำร้ายตัวเองก็ไม่มีใครยัดเยียดความทุกข์ให้แก่เราได้ แต่ถ้าเราท้อถ้าเราไม่สู้ เขาทำร้ายเราครั้งเดียวหลังจากนั้น เราจะทำร้ายตัวเองต่อด้วยตัวเองเช่น เขาด่าเราครั้งเดียว แล้วเขาก็ลืมแล้วด้วย แต่ พอกลับบ้านเราหยิบมาปรุง มันด่าเรา มันไม่รู้หรือว่าเราเป็นใคร นะวันเสาร์วันอาทิตย์มีเวลาว่างจากการทำงานปรุงต่อ คนอย่างเราแท้ๆมันยังกล้าถอนงอก ต้องเอาคืนนะ เนี่ยเห็นไหมเขาทำร้ายเราครั้งเดียวนะ เราปรุงต่ออีกกี่ครั้ง เหมือนกับเขาเอาเข็มปักหัวใจเราครั้งเดียวอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ลืมแล้วหลังจากนั้นเรา รับเข็มนั้นมาแล้วว่างเมื่อไหร่ทิ่มต่อนะจัดให้ตัวเอง นี่พวกรีไซเคิลความทุกข์ นะ พูดอีกอย่างหนึ่งว่าชอบเคี้ยวเอื้องความทุกข์ รู้จักไหมใครที่ชอบเคี้ยวเอื้อง ควาย ควายเนี่ยกลางวันมันจะกินหญ้ากินหญ้ากินหญ้าแล้วก็กลืน เอาไปเก็บไว้ในกระเพาะ กลางคืนมันจะขยอกออกมา ขยอกออกมา แล้วเคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยอย่างมีความสุข คนบางคนก็เป็นอย่างนั้น พอไปทำงานปุ๊บถูกเพื่อนกันแน่กันแหนปั๊บ งานยุ่งไม่มีเวลา พอกลับมาบ้านปุ๊บเอาละวันเสาร์วันอาทิตย์2 วันจัดเต็มให้ตัวเอง เคี้ยวเอื้องคำด่าของเพื่อนมา ทุกแทบล้มประดาตาย เห็นได้ยัง คนอื่นทำร้ายเราไม่เจ็บเท่าไหร่ เราทำร้ายตัวเองสิ เจ็บ เพราะอะไร เราไม่รู้สึกตัวว่าเรากำลังทำร้ายตัวเอง ฉะนั้นให้เราระมัดระวังเอาไว้ให้ดี อย่าให้คำพูดของใครมาขยี้หัวใจเราเล่น เขาทำร้ายเราเต็มที่อย่างดีเขาทำร้ายได้แค่ครั้งเดียวแต่พอเราประมาทขาดสติเราจะทำร้ายตัวเองนับครั้งไม่ถ้วน และจะโทษใครก็เราทำเองใช่ไหม ฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาขึ้นมานั้น ให้มองหาทางออกหลายๆหนทางหลายๆวิธี อย่าไปเอาความทุกข์มาใส่ขวดโหลดองเค็มไว้กินคนเดียว อย่าเอาปัญหาเก็บไว้แล้วก็ว่างๆเมื่อไหร่ก็ขยอกออกมาเคี้ยวเอื้องคนเดียว มีทุกข์มีปัญหา มองออกไปกว้างๆไกลๆ แล้วจำเอาไว้ว่าหนึ่งปัญหาน่าจะมีตั้ง3ทางออก ถ้าคิดได้อย่างนี้ เราจะมีคู่มือ เผชิญปัญหา ทั้งปีหน้าและทุกๆปีของชีวิตที่เรายังคงมีชีวิตโลดแล่นอยู่ในโลกนี้ ฉะนั้นในค่ำคืนนี้อาตมาภาพก็ขอฝากคติธรรมจากบุคคลของโลกสองคนซึ่งทั้งสองคนได้ชื่อว่าเป็นหน่วยความสุขเคลื่อนที่ที่เดินสายหว่านโปรยความสุขให้แก่คนทั่วทั้งสากลโลก มาแล้วขอให้คติธรรมที่กล่าวมานี้จงเป็นดั่งพรปีใหม่อันประเสริฐเลิศล้ำ ขณะเดียวกันก็เป็นเข็มทิศนำทางเป็นประทีปส่องทาง ให้กับประดาสาธุชนทั้งหลายนำไปประพฤติปฏิบัติ และเมื่อนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านทุกคนจะมีชีวิตที่ มีแต่ความรุ่งโรจน์โชตนาตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สัตตา สัพเพ ชีวา สัพเพ ยาติกา อเวราโหนตุ อานิคาโหนตุ